ไม่มีนะครับ มีตุ๊กตา มีพรีเมียมของพรีเมียมต่างๆนะครับ ใครที่เดินเที่ยวตุนที่นี่นะครับ รับรองได้ว่าไม่ได้กลับไปมือเปล่าแน่นอนแม่จากเดอะสตาร์
น้องเฟรมก่อน
อยากจะถามเธอหน่อย ว่าสิ่งที่ฉันนั้นทำเพื่อเธอเธออินหรือเปล่าถามเธอก่อน ช่วยตอบให้ฉันแน่ใจว่ารักเรานั้นควรต้องจบเพราะทุกอย่าง นั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ขอลาก่อน ช่วยกันร้องได้นะคะ อยู่ต่อก็ทรมาน จะจากไปนั้นก็คงจะเสียใจไม่น้อยแต่มันก็ดีกว่า ต้องอยู่กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเพราะทุกอย่างนั้นว่าไงไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ขอลาก่อนก็ใครมันจะรับได้ไหว เธอมีฉันอยู่ทั้งคน ไม่เคยสนเธอไม่ใส่ใจ รักที่เคยให้เธอไว้ วันนี้ฉันต้องของคืนเพื่อเอาไว้ให้ใครคนที่แค่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ooh, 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 yeah. ไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ ไว้ มันไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการก็อยากจะพอแล้วฉันควรจะไปให้ไกลจากเธอสักทีดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว ฉันขอลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ สวัสดีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มามหกรรมสร้างงานสร้างเงินนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าทางเดินเข้างานมาเนี่ย มีของกินด้วย เออ วันนี้ แต่ว่ากินเจ <laughs> คือจริงๆวันนี้ตั้งใจมาร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ใครเคยดูเรื่องสาวน้อยบ้างไหมคะ ไม่เคยดูกันเลยเหรอ ใครเคยดูเรื่องสาวน้อยไหมคะ อ่า ถ้าเคยดูนะคะ ก็ต้องเคยฟังเพลงประกอบละคร ชื่อว่าเพลงยังรักยังรอค่ะ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการรอคอยที่ทรมานที่สุด คือการรออย่างมีความหวัง ที่นี่ที่แรกเลย
สอง เราเคยผูกพัน รักมันต่อกัน ไม่เคยเสื่อมคลายดังทะเล เคยมีหาดทราย โอบไว้ด้วยใจ เสน่หา แล้วเธอกลับห่างหาย ไร้ซึ่งเยื่อใย ช้ำในอุรา ลืมสัญญา ที่ลั่นวาจา โอ้ย เธอจึงเปลี่ยนผัน เจ็บหนักหนา หัวใจแทบขาดสิ้นเมื่อขาดเธอไป ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร ใจร้ายเหลือเกิน
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ ค่ะ ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบเลือนเลือน หากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร ตอบฉัน ได้ ไหม ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ร้องเป็นที่แรกเลย ค่ะขอบคุณแฟนคลับพี่แคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับแซมขอบคุณแฟนคลับพี่กวางนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ คนต่อไปนะคะ <clears throat> เขา เป็นพี่แล้วแหละ รุ่นใหญ่ด้วย เออ พี่กวางนะคะไหนขอเสียงให้พี่กวางหน่อยได้ไหมคะ ขอดังๆหน่อยได้ไหมอ่ะ อ่าโอเคงั้นต่อไปนะคะ เราไปพบกับพี่กวางเลยค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนะฮะเราก็เลือกเพลงมา ก็มีเพลงหนึ่งซึ่งบอกว่าเพลงนี้นะฮะเหมาะสมมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่โรแมนติกมากๆใช่ใช่ครับ
โรแมนติกมาก คือเพลงอะไรคะพี่
ฮะซึ่งเพลงนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าถ้าผมร้องไปเนี่ย ทุกคนต้องร้องได้อ่า เดี๋ยวจะร้องให้ฟังครับ ฟังดีๆนะฮะ อะไรบอกเพลงเก่าไม่ใช่เพลงเก่าขนาดนั้น
มันมันก็ไม่เก่าไม่เก่าเออ
โอเค ฟังนะครับ ฉลำสีเด
เฮ้ย ทะเลสีดำ
ใช่
พี่
หลายคนครับบอกผมว่าอย่าเล่นมุกนี้ครับ
หาแค่ตรงนี้บอกแล้วพี่บอกมาแล้วในรถ ว่าอย่าเล่น
ใช่ครับเพลงนี้ชื่อว่าทะเลสีดำใช่ซึ่งเพลงนี้
ฮากิบ ทะเลสีดำเพลงเพลงนี้เหมาะกับพี่แคนมากนะคะจากจากความสูงนะคะที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนิดเดียว
ใช่ใช่
แล้วก็สีผิวนะคะที่ ดำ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 
พี่ว่าเราเข้าเพลงกันดีกว่านะฮะโอเคครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ครับผมเพลงนี้ชื่อว่าทะเลสีดำครับ
ได้ยินเสียงเธอ
แน่นอนเสียงดี
จะเหลือ
ไม่ต้องกลัวเลย
จับมือฉันไว้
ไม่เอา
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
มองไม่เห็น ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
อืม เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
เอาจริงเหรอ
กอดอีก
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันไม่ค่อยแน่ใจ
เอา ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
ทำยังไงดีอ่ะ ก็ฉันไว้เธอ ขอโทษค่ะพี่วันนี้พ่อมาค่ะ
เอาพ่อสวัสดีครับ โอเค